สบายดีสบายดีพอม่พี่น้องทุกคนเนนีมื้อ่ี้กมาพบกับข่าพระเจ้าคือเก่าเนาะบบี้อินทจักรข้าพระเจ้าก็สิมาแนะนํำเนาะอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจที่ข้าพระเจ้าเห็ดอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มีเอว่าอินดีมเนาะเป็นบริษัทเครือข่ายขายตรงเนาะกับสำหรับบริษัทเครือข่ายเองเนาะกสืเอวาพ่พแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะมูเบินก็สิีเคยได้ยินมาหลายแล้วเนาะก็สิีฮุจักอยูเนาะ แต่ว่าบฮูว่ามีไพ่หูจักคําว่าเครือข่ายดีเดียหรือยังงนะสำหรับขาพระเจ้าเองด้วยว่าไพ่เนาะเมื่อก่อนนี่ขาพระเจ้าเคยแอนตี้กับธุรกิจที่ใส่คําว่าเครือข่ายเนาะก็เคยไปเฮ็ดมาล้ายหมองล้ายบอลเนาะอาจจะลมเลี้ยวพิษผ่านมาเนาะก็บล้ายเนาะโดยทีเหาบบเข่าใจเนาะคําว่าเครือข่ายที่แท้จริงมันเป็นแนวดรเนาะแั้เมันเฮ็ดธุรกิจในการขับเคลื่อนธุรกิจในรูปแบบไดเนาะก็ บอกง่ายกับเจ็บโตมาหลายเนาะจากการที่ฮาบโบหูโบมีคมหูและการบ,บริศึกษามันเพียงพ่อเนาะจนได้มาพบกับธุรกิจอินดีมเนาะกาย่างเอนตี้ยุคเก่าหน่อยเนาะแต่กาฮูวหูจะไหนเนาะไปเปิดฟังเมืองคลิปที่เกี่ยวกับแผนการตลาดเนาะการเลยเข้าใจเนาะไวอินดีมจะเป็นธุรกิจแบบเครือข่า,ขายเนาะแต่ว่ามันบกคือกับธุรกิจเครือข่า,ขายที่ ข้าพเจ้าเคยเห็นมาก่อนแ้่ก็แน่นอนทุกๆคนที่เคยหูกับว่าคัวมาเครอข่ายกะธุรกิจอินเดียโบ้คือทุกธุรกิจเครือข่ายที่ผ่านมาแน่นอนเนาะขอแตกต่้งที่เห็นได้ชัดกับย่างหนึ่งธุรกิจเคอข่ายเนาะส่วนมากกะจะเอาของไปขายไปนําเสนอเนาะให้ครับบุคคลที่เหาอยากให้เขาหูว่าสัตว์ในธุรกิจเครือข่ายได้หลายหม่องเนาะแต่สําหรับอินเดียเขาเองเนาะบอได้เอาสินค้าไปนําเสนอเนาะ ใส่หลักการประทาสัมพันธ์บริษัทเนาะทุกคนที่เขามากต้องศึกษาเกี่ยวกับบริษัทให้เข้าใจเนะนาะก่อนเีาจะทําการปะทะสัมพันธ์โดยในการจะนําปะทะสัมพันธ์เสนอนะก็มีโปรเจกต์ที่เฮ้าจะไปประทาสัมพันธ์หรือว่านําเสนอเนาะมีซื้อโปรเจกต์ว่าโปรเจกต์ปศนีเนาะของบริษัทอินดีมในโปรเจกต์ปศนีนี้เหมาะสมเนาะในการที่เฮาจะไปนําเสนอให้กับคนที่เป็นหนีเนาะให้กับคนที่เฮา คิดว่าเขามีหนีมิสินเนาะเขาอยากจะปดหนีเนาะให้เขาได้หูจักเกี่ยวกับแผนธุรกิจนะกับนั่นเกี่ยวกับบริษัทเท่านะและทุกทุกครั้งเนาะที่เท้าออกไปประสามพันธ์บอกว่าจะเป็นการประสามพันธ์ในธุรกิจดีนมีเองเนาะหรือว่าบางคนก็อาจจะอไปประสามพันธ์ในโลกออฟไลน์เนาะกับญาติสนิทมิตรสหายคนหูจกักหมูเพื่อนเนาะแล้วก็บ,บางคน การจะประสานพันธ์ในรูปแบบออนไน์อย่างทีตอนนี้ครับพระเจ้าออกมาประสานพันธ์นี้เนาะและทุกๆครั้งที่มีคําคิดเห็นว่าธุรกิจเท่าเป็นธุรกิจรูปแบบเครือข่ายมากจักสัรจักสีเนาะต่างๆหน้าเนาะในคาคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ที่ตอบมานนเนะาะเนาะครับพระเจ้ากา็เข้าใจดีเนาะว่าทุกคนอาจจะยิงพรท่านเดือดหูเพียงพอเนาะอาจจะยังพรท่านเดือดเข้าใจ คักแนวาธุรกิจที่คําว่าเครือข่ายนั้นมันแมนยังแล้วมันเป็นแบบไดน้องแล้วมัมมอนี้ครับพระเจ้าก็อยากให้ทุกๆคนลองเปิดใจฟั่งขาพระเจ้าเบิ่งเนาะบริด้เงินแบบเนาะฟัง่งซ,ซื่อฟั่งเบิ่งกล้วก็พิจารณาไปพร้อมกันเนาะชุดเดนของธุรกิจอินเดียมเฮาหลักๆเลยการสมาชิกทีขามาบ่าจําเป็นต้องขายสินค้าเนาะแนนอนในการทเทาใส่คําว่าเครือข่าย ข้ามาผสมประสานนี่ก็หมมยความว่าเป็นเครือข่ายของผู้บริโภคสมาชิกทุกๆคนที่เข้ามาข่ามาเป็นผู้บริโภคเนาะในการที่อยากจะพดนนี้นะบริษัทเท่าผลิตขึ้นมาเพื่อจะขายสินค้าให้กับสมาชิกทุกๆคนเนาะที่ข้ามาอยู่ในองค์กรเนาะในการสมาครสมาชิกครั้งแรกก็เริ่มต้นเนาะด้วยเงิน 2, นะสองพันหานะสองพันหาร้อยบาทเนานะแล้วก็อะสามารถทับได้ในขอต่างๆของบริษัทเนาะ ในการแช่สมารมาเป็นสมารซิกแล้วเขาก็จะได้ชิ้นขาไปใส่ไปบริโภคในสุดราคาที่เ้าลงแพ็กเกจสมครนั่นเองเนาะแะหลังจากนั้นท,ทุกทุกท่านที่ขามาเป็นสมารซิกแล้วเนาะก็มีหน้าที่เดียวก็คือปราชาสพันธ์บริษัทเนาะประาชาสพันธ์โปรเจกต์ปนี้ไห้ครับพอเม่พี่น้องมูเพื่อนของทานได้คู่นะเนาะตัวอย่างกับย่างที่ขาพระเจ้าตอนนี้เนาะขาพระเจ้านี่มาปราชาสพันธ์ไห้ทานหูนน้แบบอันเดียวกันเนาะ ในการประสาพันธ์ของเขาและหลังจากนั้นเนาะเขาจะสามารถมีได้ไนเนาะจากการที่เขาเขามาสมาัครนั้นเขาจะได้สินค้าไปใส่ในสูตรสมรัครแพ็กเกจที่เขาสมมติว่าหาสองพันหาร้อยบาทเนาะในการเขามาสมัครเป็นสมาชิกนั่นเนาะบริษัทจะแบ่งกําไรส่วนขายทีว่าเป็นกําไรของสินค้าในสูตรนั้นให้กับสมาชิกในองค์กรเขาเนาะบสพว่าเตโตท,ทานไดู้้เดียวทุกๆคนในองค์กรได้เนาะคือการ มนก็นเลยเป็นแผนธุรกิจที่ตอบโจทย์ว่าทุกคนสามารถมีได้ที่มันคงไปพดหนีพดนทินใดเพราะว่าทุกๆคนเฮ็ดเนาะเป็นทีมในทีมเฮ้าเฮ็ดทุกๆคนมีไรหับใดคือกันเนาะมั่นกาเลยมีขอจำกัดไว้มีแต่ขอเดียวว่าโบไฮเกินเนาะโบไฮเกินในสุดสมครแพ็กเกจของเฮ้าถาวาล่งแพ็กเกจเอสเนาะในราคาที่2500บาทเป็นสมาชิกในไซเอส H นี้ทานจะสามารถหับไ่ได ต่อวันสูงสุดบอเกินสองหาบาทเนาะหาพั 500, บาทเนาะในการหับรายได้เพราะว่ามันจะเป็นการบอรเมนว่าอนั้นโอเวอร์เพย์จนเกินไปเนาะหลักการสามารถหับได้กล้ก็หันกับสิเป็นการขาดทุน กับบริษัทเนาะเพราะบริษัทเท่าใจ่ายให้สมาชิกทุกๆลำดับสั่นเนาะบบจำกัดสั่นแล้วก็บริจำกัดวันเดือนปีในการที่จะเป็นสมาชิกนี่มีรายรับใด้ขอนีตลอดไปแต่ว่าบบเกินใด้ขอกำหนดที่บริษัทได้จดทะเบียนกับซคขอบอเนาะกับบัินัคณะคุมข้องผู้บริโภคเนาะแล้วก็ตามกฎหมายเขาหายใจซุดๆได้ซ้ํานี่พอวายคิดอะไรออกมาแล้วใจ่ายในระดับนี้บริษัทจะบบขาดทุนเนาะในการที่ เอาเงินมาใจคนตอบแทนให้กับสรรมาชิกเนาะเนาะคิดง่ายๆเนาะบริษัทเขาทานบอกเขาใจกับเขามาศึกษาให้ลึกก่านีเนาะเดี๋ยวสิเขาใจว่าแพนธุรกิจของเข้าเป็นเครือข่า,ขายบริโภคตอบโจทย์กับคนที่เป็นหนีเนาะคนที่มีหนีไม่สินอยากจะพน้นหะนีเนาะเขามาศึกษาเฮียนหูแล้วก็ลงเมือเห็ดได้เนาะง่ายๆเนาะเห็ดออนไลน์ทำออนไลน์บอตองไปเดินทางเนาะยิงวิกฤตณปัจจุบันนี้เนาะ เฮ็ดไถ่คนบอกาจะออกจากบ้านจากเขื่อนเนาะงานเฮาก็เลยเหมาะเนาะเป็นโอกาสดีที่ใครหันมาเนาะอยากจะเฮ็ดธุรกิจสักอย่างลงทุนบ๊วยายเนาะลองเบิ่งขาดต่ำกว่าสองปัญหาลอยบาทเนาะลองเฮ็ดธุรกิจที่ปลอดภัยเนาะบ่มีความเสี่ยงถือกฎหมายได้ได้ตอบโจทย์เนาะรากาเฮ็ดให้เฮามีรายหับเนาะใครที่ว่ากำลังมองหารายได้เสริมอาชีพเสริมเนาะอยากเฮ็ดงานที่ถือกฎหมายวัฒนศาสตร์รากาตอบโจทย์กับรายได้เนาะรากา อยามีธุรกิจที่ลงขึ้นบอนไลน์เนาะลองเปิดใจศึกษาโปรเจกต์พ้นหนของบริษัทอินเดียเบงเนาะสำหรับพ่อแม่พี่น้องไอ้ก็ตามเนาะทีตอนนี้บอวาสีตกงานเนาะเป็นหนีอยู่เนาะบอไม่เงินเนาะอยากล่องเปลี่ยน,ปนแปลงบริษัทฮันมาจับธุรกิจออนไลน์เนาะในบริษัทเท่ากับมีหูที่มีความหูเนาะคอยให้คำในนํำบอกซ้อนมีห้องซ้อนห่หองเฮียนให้ทานได้เฮียนหูเนาะในการที่อยากจะเฮ็ดธุรกิจบริษัทไอที กำลังมองหานาะลองเปิดโอกาสศึกษาเบิงโปรเจกต์ปหนีของบริษัทอินดีมเนาะครับพระเจ้าก็รับรองเนาะว่าบ่อพิษวังในนอนลรากาสิบโบคือเครือขขายอื่นทีทานได้เคยเจอมาในนอเนาะเพราะว่าบางบริษัทจะจะ,จะหายเฮ่าต้องได้ขายสินค้าเนาะถ้าว่าทานขายสินค้าโบเกงไปลงทึง้นสต็อกสื่อสินค้าเนาะลงทึง้น ตามทีบริษัทต่ตางๆมีเป็นโปรโมสันวัสดุสามีตำแหน่งตามทีท่านอยากจะขเขารวมธุรกิจเขาเนาะลงขึ้น4ีหามืินเอาสินค้ามาเนาะสตอ็อกใบบาทจากรายได้ขอลักๆของบริษัทต่ตางๆก็จะรายได้เกี่ยวกับการขายเนาะ้า,านขายสินค้าที่ท่านเอามาบริได้ทานก่อะ่บ่มีกำไรลักเหลี่ยงเนาะก็ะถือว่าให้ไปในการจะไปแนะนำคนอื่นมาสต็อกสินค้าเครื่องฮาอีกแข่งเป็นไปไดย้ยากเนาะเพราะว่าการขายทุกๆคน ทุกๆธุรกิจกายที่เคยเป็นมาก,กอย่ยางทีขาพระเจ้ามากเคยเขียนมาก่อนเนาะผ่านไปโดนๆสักพักหนึ่งลูกสมาชิกในทีมเดิมไร้ขื้นเดิมมีการตัดขายตัดราคากันเนาะสินค้ากับค่อนข้างแพงเนาะยิงภาวะวิกฤตินี้ไปขายสินค้านะครับไพ่กับแฮงยากเนาะบอ่าสีไปยิงแอดโฆษนากับยิงตำกันเองเนาะยิงแย่งลูกค้ากันเนองเนาะในในธุรกิจทีว่า หกมัดกับการขายปรานสาบอจำเป็นบอจำกัดแต่ว่าเครือข่ายอย่างเดียวเนาะทุกธุรกิจตอนนี้ให้กับยิ่งโฆษณาใส่ต่ f เฟซบุ๊กตัวกลางอย่างเดียวยิ่งโฆษณาแย่งลูกค้ากันเองเพียงแต่ว่าเป็นคนละคนยิ่งซื้อๆเนาะชิดขาอันเดียวบริษัทนั้นเดียวชิดขาเพอเพอขายต่างกันอีกนี่เนาะทุกธุรกิจทีเป็นอยู่ตอนนี้เนะาะจากการให้ๆๆสำหรับไพ่ทีขายบเกงบ่งปาสานษาบมีข้อมูลไปขายสินค้ากับบได้ขายยากเนาะบมีกำไรแน่นอนเนาะ ในการที่จะเห็นธุรกิจก็าข,าขายรูปแบบเดิมๆมาสันซาไปใส่แพนธุรกิจแบบเดิมๆที่เขาใส่มาไปตลอดในยุคนี้แนนอนเนาะสำหรับธุรกิจของเขาแต่อย่างที่บอกเนาะบอของเกี่ยวกับการขายในนอนเนาะเอาโตเขามาเป็นสมาคิกคนทับบิ้ก็จะมีโอกาสเนาะได้หับรายได้เนาะ จากคนไตองค้อนเนาะบ,บาัวไพจะเป็นคนแนะนําเขามากกว่าตามของบริษัทเฮาเนาะได้รับได้ขอไซเคิลนี้ตลอดไปเนาะบอจํากัดวันเดือนปีวันเวลาบอจํากัดไพยแนะนําเขามาเนาะส,มะ t t ส 2, าะสมารถฮับได้ๆเนาะเกิดแพ็กเกจเอสตามสุดเกิดยู่ทีสองพันหารอยบาทเนาะสมัครเป็นสมาชิกได้รับขอนี้จะได้หับต่อว,วันสูงสุดอยู่ทีห้าพันสองร้อยบาทเนาะ,ะมีแพ็กเกจใหญ่สุดลงทุน กยูที่นหนึ่21,900บาทเนาะรายหับขอนี้สูงสุดต่อวันก็4 0ี่0มืนบาทเนะาะถ้ามาทานสนใจอยากจะพดดีเนาะเขามาศึกษาให้ดีเนาะข้าพเจ้าก็อยากให้โตทานไปศึกษาธุรกิจด้วยโตทานใน Google หรือว่า YouTube ให้ดีเสียก่อนเนาะเพราะว่าห้าสิตัดใจตัดสินใจเฮ็ดธุรกิจอย่างอยากให้ไปศึกษาก่อนเนาะบออยากให้ว่ามาเสือข้าพเจ้าเว้านี้กะสีพ่อซ้ำหนึ่งเนาะเดี๋ยวเสียว่าบ่เข่าใจเนาะ ตัวเขาเองเสียเหตุธุรกิจอย่างเนาะอยานเข้าตัวเข้าต้มต้องไปศึกษาให้เข้าใจให้ละเอียดคักในกรอนเนาะก่อนทีาสิตัดสินใจเหตุว่าบริษัทนี้มีแผนการตลาดแบบนี้เขาสามารถเหตุใดบ่อเนาะก่อนเขาจะตัดสินใจกล่าวพาเขามาเนาะให้ศึกษาให้เข้าใจไปศึกษาให้ละเอียดเนาะก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาเหตุเนาะมื้อนี้ขราพเจ้าก็ใส่เวลาพอสมควรนาะตัวไดทีว่าพิดว่าถือผิดพาหมองไดกับข้อโทษข้อภัยเนาะแย่โอกาสน้าข้าพเจ้าก็สิมา แนนำอีกเนาะให้บุคคลและก็มูเพื่อนทุกท่านเนาะใ้หูเนาะสำหรับนะสมาชิกอินดีอมู่แล้วเนะาะไพทีเห็นคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากสองทางการติจิตอของทานเองไว้เนาะสำหรับวันนี้ขราพระเจ้าบ๊อบบี้อินเทจัคคอโตลาไปก่อนเนาะสบายดี